ในวันนี้ผมมีข้อมูลสุดตึงมาแบ่งให้ท่านผู้ชม ที่ผมได้ผ่านการเล่นตัวเกมทุกเวอร์ชันมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็มีญี่ปุ่นแคนาดาเซิร์ฟ Garena ผมเลยจะสรุปข้อมูลที่ผมเล่นมาทั้งหมดเนี่ยเกือบ สิบ กว่ารอบแล้ว แล้วก็เล่นใหม่ไปหลายรอบมากเลยนำมาสรุปให้ท่านผู้ชมฟังว่าสรุปแล้ว หนึ่งถึงสอง วัน ใช้เทคนิคแบบไหนในการฟาร์ม เลือกใช้ตัวอะไร เน้นระบบไหนเป็นหลัก อัพ skill อะไรดี และก็อื่นๆแบบละเอียดเลย ถ้าคลิปนี้มีสาระและมีประโยชน์ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับและเราไปรับชมกันเลย อย่างแรกนะครับผมจะสอนให้ทุกคนทำตัวละคร แอล อาร์ ใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับผมแล้วก็วันที่สามเนี่ยจะทำให้ถึง สี่ ตัว ผมได้ทำการทดสอบในเซิร์ฟ test Garena ไปเรียบร้อยนะครับผมแต่ผมคงเอาภาพมาไม่ได้ เพราะว่ายังเป็นข้อมูลทางลับอยู่นะครับยังไงถ้าใกล้แล้วก็จะเอาข้อมูลมาให้เร็วๆนี้นะครับโอเคมาดูกันนะครับว่าผมทำยังไงให้ตัวละครผมเป็น แอล อาร์ ตั้งแต่วันที่สองนะครับจุดแรกนะครับเราต้องเตรียมทรัพยากรให้เรียบร้อยก่อนครับกดที่ Black Clover แล้วก็กดที่ shop ครับแล้วก็มาที่ร้านค้าตรงนี้นะครับจะมีเศษที่สามารถเอามาแลกทรัพยากรได้ครับก็คือนี่เลยครับที่ฟาร์มนั่นเองก็คือ stamina นะฮะกดแลกมาทั้งหมดครับวันแรกเนี่ยทุกคนถ้าเป็นสายฟรีนะหรือสายเติมเนี่ย อ่าว่าสุ่มมาเยอะแล้วกันนะครับคนสุ่มมาเยอะเนี่ยก็อย่าเพิ่งซื้อวันแรกแล้วกันครับไปซื้อวันที่สองมันจะมีตั๋วตามด่านแล้วก็พวกเพชรนะครับสามารถจะเอาเศษตัวกากๆเนี่ยหรือว่าตัว เอส อาร์ ของเราไม่ใช่กากหรอกนะครับเอาเศษพวกที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเอามาแลกก่อนนะครับสองร้อยอันนั่นเองจากนั้นให้จำว่าตรง arena นะครับมันจะเปิดประมาณบทสองละมั้งนะครับเออพอเปิดมาเนี่ยเราก็ไปลงสักอ่าสามร้อยอันนะครับสามร้อยแต้มเพื่อมาแลกทรัพยากรที่เป็นเหรียญมาก่อนแลกมาเลยครับทุกคนอันนี้ใช้แน่นอนเพราะว่าทุกครั้งที่เราอัพเลเวลอัพ skill อัพตัวละครขึ้นขั้นหรือจะอัพดาวก็ตามนะครับเราต้องใช้เหรียญเยอะมากมหาศาลวันแรกเนี่ยอาจจะใช้หลักล้านยังไม่พอเลยครับแล้วเหรียญทองจะหาจากไหนได้บ้างนะครับก็จะมีช่วงประมาณหกโมงสิบสองโมงแล้วก็หกโมงเย็นนะครับช่วงนี้จะมีพวกบอสมาให้เราตีถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีแค่สองช่วงแหละนะครับน่าจะมีช่วงไม่รู้ว่ามีมีสามหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับที่จำได้ผมผมไม่ได้ตื่นตอนเช้าเนาะก็ตื่นมาเที่ยงเลยนะครับก็จะมีบอสให้เราตีครับเราได้ทองประมาณ สามแสน กว่าเลยนะครับถ้าตีครบหกตัวมันจะเป็นบอสตัวตุ่นนะมีเที่ยงกับหกโมงที่ผมจับได้นะครับแล้วตัวเกมมันรีตีสี่นะครับทุกคนก็สามารถไปกลับไปซื้อที่ของ arena เมื่อกี้ได้นะครับแล้วก็ไปซื้อพวกอ่า stamina ได้อีกนั่นเองต่อมาที่ตกปลาครับกดเข้ามาเนี่ยตาม map มันจะมีให้เราวิ่งไปเก็บของได้นะครับเนี่ยมันจะเป็นรูปมือแบบนี้มันจะมีสุ่มที่ตกปลาแล้วก็ต่างๆนานาครับไปเก็บทุกๆ map เนี่ยเพื่อมาตกปลาครับเอา stamina ตรงนี้มาด้วยนั่นเองแล้วก็อาหารเนี่ยก็จำเป็นในการฟาร์มนะครับทุกการฟาร์มเราต้องใช้อาหารในการทำด้วยมันจะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีระบบเนื้อเรื่องมาใช่ไหมครับให้ทุกคนลงจนตันเลยแบบว่าไม่สามารถลงได้แล้วแต่แนะนำว่าอย่ายืมเพื่อนนะครับช่วงแรกอย่าเพิ่งยืมเพื่อนเพราะว่าช่วงยากๆเนี่ยแนะนำว่าให้ยืมหลังจากที่ดันบทที่สี่ขึ้นไปนะครับแล้วค่อยยืมเพื่อนตอนนั้นเพราะตอนนั้นมันจะยากพอสมควรนะครับเริ่มแต่ดัน สามถึงสี่ ก็ได้ยืมเพื่อนได้ตอนนั้นนะครับมันจะยืมได้วันละห้านะครับก็ต้องคิดดีๆว่าจะยืมใครมาผ่านนั่นเองจากนั้นนะครับจะมีทรัพยากรส่วนหนึ่งในการอัพเลเวลตัวละครถ้าเป็นตัวละคร เอส อาร์ นะครับเริ่มต้นมาเราอัพได้ถึงหกสิบเลยแล้วถ้าเป็น เอส อาร์ จะได้สี่สิบเท่านั้นนะครับก็อาจจะต้องอัพตัวละครที่เราจำเป็นจริงๆนะครับเพราะว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะมากเลยนะฮะนี่พวกเหรียญพอขึ้นแต่ละชั้นเนี่ยมันจะต้องใช้ เจ้าเหรียญนี้ด้วยนั่นเองครับนี่มันคือเหรียญ Black Clover เพื่อปลดระดับนะครับไปชั้นต่อไปแล้วจะปลดช่องเกียร์ขึ้นนั่นเองนะครับนี่เป็นช่องเกียร์แบบนี้ให้เราสามารถใส่อุปกรณ์เข้าไปได้นั่นเองนะครับถ้าคุณไม่ปลดเนี่ยของที่เราฟาร์มมาทั้งหมดนะมันจะใส่ไม่ได้ไม่ถึงนะครับหรือว่าไม่มีช่องสล็อตใส่พอเราอัพเลเวลตัวละครไปเรียบร้อยเนี่ยทุกคนนะครับให้มาทำการลง dungeon ตรงนี้ครับมันจะลงเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณห้าขึ้นไปนะครับแล้วก็ไล่ระดับขึ้นไปนะวันแรกจะอยู่ที่ประมาณประมาณ แปดเก้า แถวนี้นะครับถ้าเล่นเล่นแบบมาถูกทางหน่อย แปดเก้า นะครับจะเริ่มสามารถฟาร์มตรงนี้ได้แล้วมันจะได้พวก อี เอ็กซ์ พี เยอะมากเลยไปอัพตัวละครให้เวลเต็มเลยนะครับทั้งหมดสี่ตัวละครแนะนำว่าอย่าอัพโม่เด็ดขาดนะครับทุกคนนี้จุดนี้สำคัญมากถ้าคุณอัพตัวละครเกินหกตัวละครขึ้นไปเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์หรือทรัพยากรไม่พอครับเพราะตัวหนึ่งใช้หลายแสนแล้วแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากนะครับแนะนำให้อัพตัวละครที่จำเป็นนะครับจะมีไม่กี่ตัวตัวแรกครับก็คือยามิก่อนนะครับถ้าเป็นคนเริ่มต้นมาแนะนำให้ปั้นยามิร่างพละก่อนเป็นตัวแรกที่เป็นสีฟ้าแล้วถ้าใครไม่ได้แบบสุ่มยามิผมได้แค่โลตัสอะไรกับ diamond อะไรอย่างเงี้ยครับก็แนะนำให้ใช้โซลิดเป็น damage หลัก damage ต้องนำก่อนนะครับก่อนที่เป็นตัว support หรือ debuff ก็ตามนะแล้วก็ไปพวก heal อย่าเพิ่งทำแล้วค่อยไล่ไปพวกแทงได้หรือ sup นะครับ อ่ะก็จะเป็นทำนองนี้ตัว heal จะปั้นหลังจากที่สี่ตัวละครนี้สุดแล้วแล้วค่อยไปปั้น heal ทีหลังเพื่อนนะครับเพราะช่วงแรกเราจะมีอุปกรณ์น้อยมากอัพเลเวลไปก็ไม่สามารถจะ heal ให้เลือดเราเยอะขึ้นได้นะครับมัน heal heal ไม่แรงอ่ะเออง่ายๆถ้าใครมี diamond นะครับให้อัพ diamond ก่อนอย่าเพิ่งไปอัพโซนะเพราะว่าโซเนี่ยจะเป็นตัวแทน diamond นั่นเองในช่วงที่เราไม่มีถ้าใครมีก็อัพเป็นตัวที่สามนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับแค่นี้คือตัวหลักแล้วค่อยอัพเป็นแทงจากนั้นค่อยอัพเป็น support ตำแหน่งง่ายๆก็มีอ่า damage ก่อน debuffer support แล้วค่อยเป็นแทงนะครับแล้วค่อยไปอ่าเรื่อง heal นั่นเองพอเราฟาร์ม อี พี ได้มากพอสมควรนะครับให้ทุกคนอัพตัวละครให้มันเต็มเลยที่ผมแนะนำสี่ตัวละครนั้นไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาลงไอ้ตรงของอุปกรณ์นิดหน่อยพอไม่ต้องเยอะมากนะครับมันจะลงแถวๆห้า หกได้พอดีพอดีเออไม่สิประมาณสี่นะครับประมาณสี่ก็จะมีพวกอ่าถ้าโชคดีหน่อยก็ได้ เอส อาร์ มาเลยนะ เอส อาร์ ถ้าโชคไม่ดีหน่อยก็เอาแค่ระดับ เอส อาร์ มาใส่ของก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องใส่เป็นเซตนะครับหาแค่ orb หลักก็พอแล้ว orb ที่เป็นพวกเปอร์เซ็นต์ damage เปอร์เซ็นต์เวทมนต์นะครับจำไว้ว่าอุปกรณ์สองชิ้นแรกครับจะเป็น อ่าอุปกรณ์สุ่มนะครับอันนี้จะเป็นกายหรือเวทก็ได้นะครับสองอันนี้แล้วอันสองอันล่างเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ล็อกนะครับล็อกล็อก orb หลักจะเป็นป้องกันกับเลือดสองอันนี้ล็อกนะครับก็แนะนำว่าให้หาเซตไหนก็ตามนะครับเอามาใส่แล้วหาพวก damage เปอร์เซ็นต์เยอะๆเลยนะหาจากไหนก็ได้นะครับเอาไปใส่เพื่อให้เรา damage มากพอในการฟาร์มนะครับจากนั้นทุกคนไปที่ dungeon นี้ครับเป็น dungeon ของการฟาร์มหัวใจนั่นเองและอาหารของเราอาหารเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับในการที่จะพาให้เราฟาร์มได้เร็วขึ้น นี่เป็นโหมด Nightmare วันแรกคุณอาจจะลงได้แถว Nightmare หนึ่งนะครับถ้าดวงดีหน่อยแบบตัวดีๆอะไรเงี้ยก็อาจจะลงสามได้เลยนะครับอาจจะแค่สองดาวหนึ่งดาวก็ได้เพราะว่าการเก็บดาวไม่ยากครับมันสามารถเก็บเป็น อ่าทีละดาวได้นะครับ ไม่ต้องแบบเก็บทีเดียว สาม ดาว มันไล่เก็บทีละดาวลงที่หลังได้นะครับ พอเรามาหน้าต่อสู้นะครับ ให้ใช้สิทธิ์ตัวละครเนี้ย พอเราลงไปนะครับ แล้วสามารถกดคูณสามเนี่ยเนี่ยประมาณ สอง รอบครับ ทุกคนจะได้หัวใจพอดีเลยนะครับ เป็นเวลสอง หรืออาจจะลงมากกว่านั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องลงยาวอยู่แล้ว หัวใจจะไว้ปลดตัวละครนั่นเองครับหนึ่งขั้นเนี่ยจะได้ เอส เอส อาร์ เลยเห็นไหมครับ แล้วขั้นที่ สองสำคัญมากครับ เพราะเราต้องใช้เจ้าเนี่ยทั้งหมด สี่ ชิ้นในการอัพตัวละครต่อไปที่จะเป็น ยู อาร์ นั่นเองนะครับ ต้องใช้ สี่ ชิ้น แล้วจะขึ้น แอล อาร์ ต้องใช้อีก สี่ ชิ้นเป็น แปด นั่นเองครับ ให้ใช้ตัวละครอื่นนะครับ หาจากตัวที่ไม่ได้ใช้เนี่ย อย่างเช่นยูโน่เนี่ยเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ ก็เอาไปลงฟาร์มหัวใจแค่เวลสองพอ เพื่อเอาเศษนี้ไปใส่ให้กับชามี่เมื่อกี้นั่นเอง ผมเนี่ยก็ทำไปหลายตัวแล้วนะเห็นไหมครับ นี่เวลสิบเวลสิบเนี่ยก็คือเอาหัวใจไปให้น้องหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับเวลสองก็ทำการอัพ แอล อาร์ ได้ง่ายนั่นเองครับในตรงนี้ แล้วจากนั้นทุกคนก็เอาตัวละคร เอส อาร์ ที่ปลด หกสิบ ใช่ไหมเออปลด หกสิบ ได้แล้วเนี่ยก็มาลงยาวๆเลยครับอัพเวลให้เต็มแล้วก็มาลง ถ้าลงไหวแล้วกดคูณสามแล้วใช้การ์ดก็ได้ครับ แล้วก็กินอาหารด้วย ทุกครั้งที่เราลงนะครับ มันเป็นสูตรการวน loop ทุกคนจำไว้นะครับ อันนี้เป็นสูตรของผมนะ ทุกครั้งที่เราลงเนี่ยเราได้วัตถุดิบในการทำอาหารใช่ไหมครับ เราลงปุ๊บพอเราแบบว่าเอ่ออาหารหมดเนี่ยช่วงแรกมันจะแจกให้นิดหน่อยนะครับ ถ้าไม่มีไม่ไรก็ลงไปก่อน ให้ได้สักสิบอันเนี่ยแล้วก็ไปทำอาหารไปที่บ้านของเราครับ ไปทำอาหารที่ชามี่ แล้วก็ประดิษฐ์อาหารนี้มาครับ เป็นหัวใจแบบนี้ครับ เป็นรูปหัวใจเป๊ะเลยนะไม่ต้องเป็นหัวใจครึ่งนะครับ ถ้าเป็นหัวใจครึ่งเนี่ยเป็นเพิ่มเลือด มันคนละอันกันนะ ถ้าเป็นหัวใจธรรมดาแบบสีขาวแบบนี้ จะได้ค่าสัมพันธ์นะครับ ก็คือหัวใจแหละ สิบเปอร์เซ็นต์ทุกการฟาร์มเลยครับถ้าเกิดว่าถ้าเราลงโดยใช้ไอ้หัวใจเนี่ยลงไปด้วย แล้วถ้ามันหมดนะครับ ก็ไปทำอาหารมาใหม่ แล้วก็มาลงใหม่วน loop ไปเรื่อยครับ จนหัวใจของคุณนั้นเต็ม เป็นการวน loop ของการทำหัวใจและอาหารพร้อมกันนั่นเองครับ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนตรงนี้ และคุณจะได้เหรียญเจ้านี่มาครับ ไปแลกในร้านค้า เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีแล้วกันครับ มันจะเป็นร้านค้า เอ็น พี ซี แล้วก็เรื่อง preset skill สำคัญมากในการตั้งค่า เพราะว่าเออบางทีเนี่ยแนะนำให้ลงไปก่อน เราจะได้รู้ว่าเทคนิคมันเป็นยังไงในการแบบว่า เอ้ย skill ไหนมันต้องลงตรงไหนอย่างเงี้ยครับ การกด on ก็คือตีธรรมดาก่อน skill ถ้าคุณกด off ก็คือ skill เลยนั่นเองครับ มันแค่หน่วงหน่วงการออก skill นั่นเอง ถ้าผมตั้งก็ตั้งประมาณนี้ไปก่อนก็ได้ครับ อ่ะประมาณนี้ครับ ตัวเจ้าโลตัสเนี่ยเขาจะไม่ต้องใช้ skill ที่ หนึ่ง เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ตีธรรมดากับ skill สี่เนี่ยแรงกว่านะครับทุกคน แล้วไม่ต้องใช้ skill คู่ ให้ตัวชามี่ใช้แทน เพราะว่าชามี่ไม่ heal skill ที่ สาม นั่นเองครับ เห็นไหมครับ ตัวละครพวกนี้เราต้องรู้ก่อนว่า skill มันทำอะไร ถ้าคุณรู้แล้วเนี่ยคุณจะลงด่านเนี่ยได้ง่ายขึ้น บางคนเล่นไม่เป็นเนี่ยอาจจะต้องเล่นมือเลยซ้ำนะครับ มันก็เหนื่อยเนาะ ให้ทำแบบนี้เอาแล้วกันนะครับ ทีนี้พอมาเรื่องของ skill ทุกคน skill ก็สำคัญต่อการฟาร์มในการอัพนะครับ ถ้าไล่ตัวละครที่ใช้ในช่วงต้นนะ เป็นโลตัสเนี่ย แนะนำให้อัพ skill ที่ หนึ่ง กับ สี่ พอ skill สอง ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็ตัวของ damage นะครับ damage อย่างเช่นยามิเนี่ยแนะนำให้อัพ skill ที่ สอง กับ skill ulti แล้วก็ค่อยไปอัพ skill ตีธรรมดานะครับยามิจะเป็นแบบนั้นนะทุกคน ตัวชามี่ให้อัพ skill ตีธรรมดากับ skill ที่ สอง เพราะว่า skill สอง อันนี้ skill heal แรงนะครับ ตัววิลเลียมผมแนะนำว่าอ่าไม่ต้องอัพนะครับช่วงแรกไม่ต้องอัพถ้าจะอัพก็แค่ skill สอง skill เดียวพอเลย ไม่ต้องอัพ skill อื่นแล้วนะครับ แล้วถ้าใครไม่มีตัวยามิแนะนำให้เล่น Solid Silver นี่แหละดีมาก เขาจะให้อัพ skill ที่ สาม กับ หนึ่ง นะ เพราะ skill สองเขาเนี่ยค่อนข้างจะเบามาก ถ้าอัพให้อัพหลังสุด เพราะว่าตีธรรมดาจะดูแรงกว่านะครับ เริ่มมาร้อยเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แนะนำให้อัพแค่ สอง skill นี้นะครับ หนึ่ง กับ สาม นั่นเอง ต่อมาไดมอนด์เนี่ยแนะนำให้อัพ skill ที่ สอง กับ skill ที่ สี่ อันนี้ผมไม่มีตัวเนาะ skill ที่ สี่ เขาจะมี damage ที่ค่อนข้างแรงดีนะครับ ส่วน skill ที่ สาม เราไม่ได้ใช้บ่อยมาก ก็ใช้ในบางโอกาส ส่วนใหญ่จะใช้แค่ สอง stun กับ skill ที่ สี่ ประสาน คู่กับตัวโลตัสเพื่อให้มี damage มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็เลยจะคุ้มกว่านั่นเอง ส่วนถ้าใครสุ่มมาแล้วได้เจ้ายามิร่างนี้มาด้วยคือร่างแดงนะครับ แนะนำให้อัพ skill แค่ หนึ่ง กับ สี่ นะครับ หนึ่ง กับ สาม พูดผิด หนึ่ง กับ สาม พอ skill ที่สองเนี่ยแล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่อยากจะอัพหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้มัน ซี ซี มากกว่า เขาจะ damage เนี่ยตีธรรมดาค่อนข้างบ่อย แล้วมันออก สอง ทีนะครับค่อนข้างแรง แล้วก็อันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็เยอะนะครับ เมื่อเราทำให้ติดเลือดได้เนี่ย ulti ก็แรงขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็จะทำให้ stun ได้เมื่อศัตรูติดเลือดนั่นเองอ่ะก็อัพแค่ หนึ่ง กับ สาม พอแล้ว โอเค จบเรื่องแนะนำของการก่อนฟาร์มนะครับ ต้องเตรียมของพวกนี้ให้เรียบร้อย แล้วทำการลงมือฟาร์มเลยครับ ฟาร์มไปจนกว่าจะเลเวลที่หกอ่ะหัวใจเลเวลหกจะได้อะไรครับทุกคน เลเวลหกเนี่ยมันก็จะปลด ยู อาร์ เลยนั่นเอง มันจะปลด ยู อาร์ จากนั้นนะครับไม่ต้องไม่ต้องมาลงหัวใจต่อละ แนะนำให้ไปลงฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ยาวๆเลยครับ เพราะว่าตอนนั้นเราจะต้องอ่าปลด แปดสิบ ทุกตัวใช่ไหมครับ ยู อาร์ มันจะเปิด แปดสิบ ได้ มันก็ต้องมานั่งปลดหลายตัวเนาะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย สี่ ตัวละครเลย หรืออาจจะตัวที่ ห้า ที่คุณอยากปั้น ถ้าสายเติมก็คงจะมี Energy เยอะหน่อยก็ไปเหลือลงหัวใจต่อก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ Energy มันก็จะฟาร์มแค่นี้แหละครับ ก็คือหัวใจกับ อี เอ็กซ์ พี พอมันเต็มตันแล้วนะครับ ก็ฟาร์มหัวใจต่อ หรือแวะไปต่อที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดเดียวกันถ้าคุณฟาร์มจนเต็มแล้วนะครับ เลเวลเต็มหัวใจขึ้น แปดสิบ ปุ๊บ มาที่ดันอาวุธนะครับ หลายคนน่าจะคิดว่าพี่เนี่ยชอบแนะนำให้ทีมฟ้าหมดเลย เพราะยังไงผมก็ขอแนะนำนะครับ ส่วนตัวที่เล่นมาเนี่ย ไม่ว่าจะตีบอสกิจกรรมเริ่มต้นเนี่ย ตัวฟ้าต้องใช้หมดทุกครั้งนะครับ แล้วที่สำคัญคือ dungeon นี้นั่นเองครับ อุปกรณ์ที่เราได้มันสำคัญจริงๆทุกคน ถ้าคุณสามารถเอาปาร์ตี้ที่เราทำสีตัวเมื่อกี้ที่เป็นสีฟ้าหมดเลยนะครับ ห้ามมีมีสีผสมนะ มันจะลงไม่ค่อยไหว เพราะว่า dungeon เนี่ยนะครับ มันจะได้อุปกรณ์ damage หมดเลยนะครับ damage speed มันเอาไว้ พี วี พี เอาไว้ตีคน หรือเอาไว้ลงด่านนะครับเอาไว้ใส่ของแท้งด้วยเห็นไหมครับ ตัวแท้งเกมนี้ต้องใส่เป็นพวก defense หมดเลย ถ้าใส่เลือดยังไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ defense คุ้มกว่านะหลังนั้นค่อยไปใส่เลือดกับตัว sup ซะส่วนใหญ่นะครับ เราก็ไม่ต้องไปฟาร์มสองดันใช่ไหมก็ฟาร์มให้ดันเดียวได้สามอันหรือที่เราใช้ damage speed แล้วก็ defense เราไม่จำเป็นต้องลงด่านฟ้าแล้วถ้าจะมาลงก็คงเอาแบบอุปกรณ์ตันแล้วค่อยมาลงก็ได้คือเอาแพ้ธาตุกันมาลงก็ได้อย่างเงี้ยครับก็ไหวแล้วแต่เอาจริงๆที่สำคัญเลยครับทุกคนนี่ครับก็ตรงนี้ครับถ้าสมมติว่าเราโดนตีนะครับเราจะโดนตีแรงขึ้นยี่สิบแล้วก็โดน crit rate ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราแพ้ธาตุแต่ถ้าเราชนะธาตุครับเราจะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ที่คุณใส่ที่เป็น damage อ่ะมันจะเพิ่มเป็นตายตัวเลยครับมันเยอะมากแล้วก็ได้ cri อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเราไม่ต้องใส่ของ cri เลยนะงั้นของ cri ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ใส่ damage ล้วนเนี่ยคุ้มกว่าเพราะเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันได้เยอะ และยังไม่พอครับเราจะได้เกรดฟรีหนึ่ง หนึ่งแต้มด้วยเมื่อเราชนะพลาดมอนครับทุกทันผ่าน turn ไปเนี่ยจะได้อีกหนึ่งค่อนข้างได้ ulti เร็วนั่นเองครับถ้าเราชนะธาตุมอนนั้นมันเป็นอะไรที่แบบว่าชนะทางแบบสุดขั้วเลยครับทั้งเกรดทั้ง damage และ crit rate ที่ได้มาแล้วเมื่อเราดันตัวละครสี่ตัวมันเต็มแล้วนะครับจนสามารถลงด่านที่สิบ สิบขึ้นไปนะครับมันจะมีของติดดาวทุกคน ของติดดาวก็คือของที่มันพิเศษกว่าของธรรมดาอย่างเช่นถ้าเป็นของแท้งนะครับเซตของมันบอกว่าใส่สองชิ้นได้ defense สองร้อยห้าสิบใส่สี่ชิ้นได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าติดดาวนะครับจะได้เริ่มต้นเลยสองเนี่ยแค่สองชิ้นนะสามสิบเลยเห็นไหมครับแล้วสี่ชิ้นได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับโอ้โหการ damage อีก แปดเปอร์เซ็นต์ มันเยอะเกินต้านนะทุกคน ผมก็เลยแนะนำว่าดันนี้แหละคือดันที่ตอบโจทย์สำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าสายเติมสายฟรีก็ตามลงอะไรก็ตามเนี่ยง่ายสะดวกแน่นอนอันนี้ที่ผมชอบมากก็คือเซต speed เริ่มต้นมาครับเราใส่แล้วได้ speed ทันทีนะครับนี่ครับสี่ชิ้นได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ห้าหน่วยโทษทีแต่ถ้าเป็นอ่าไม่ติดดาวเนี่ยมันจะต้องมีเงื่อนไขต้องแบบติด debuff ก่อนนะอะไรเงี้ยถึงจะได้ speed ผมมองเลยว่าเรื่อง speed เกมนี้สำคัญมากและตรงเนี้ยมันเยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แรกในวันแรกๆนะครับเพราะว่าตอนที่เราจะกว่าจะได้ฟาร์ม speed เนี่ยมันก็ต้องมีแค่สายเติมที่ต้องมีตัวดาวซ้ำใช่ไหมครับแล้วก็ไปฟาร์ม rune ที่มี rune กลางกว่าจะได้ speed ตรงนั้นมาเนี่ยโอ้โหกว่าจะถึงวันนานหน่อยนะครับเลยตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญแน่นอนในการเริ่มต้นในวันแรกที่คุณสามารถลงได้จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปด นะครับที่เราสามารถเอ่อดันจนสุดสุดปลายครับอยู่ประมาณเจ็ดกับแปดวันแรกๆนะครับหรือวันที่สองจะอยู่สิบพอดีนะครับแถวๆเก้าสิบนะเก้าถึงสิบเพราะว่าตัวผมเนี่ยก็อยู่แถวนั้นนะครับแล้ววันที่สามจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสองถ้าพลังของคุณถ้าน้อยกว่า monster ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเราชนะธาตุคุณสามารถลงแสนห้าห้าได้เลยนะครับพลังประมาณสัก แสนหนึ่งพันนะครับมันจะลงแสนสี่ได้นะครับแสนสี่หมื่นได้และถ้าแสนสามเนี่ยจะลงแสนห้าห้าได้ กว่าจะลงแสนเจ็ดเนี่ยจะประมาณแสนห้านะครับพลังเราก็จะเป็นระดับการขั้นนะครับ หนึ่งถึงสอง วันพลังคุณต้องอยู่วันที่สองนะวันที่สองอยู่ประมาณหนึ่งแสนนิดๆนะประมาณแสนพอดีอะนะครับแถวๆนั้นถ้าใครเล่นมาถูกจังหวะนะครับแบบปั้นลงหัวใจลง พี ลงหัวใจลง พี แล้วก็มาลงอุปกรณ์สลับไปมาสลับไปมานะครับจนกว่าตัวละครคุณตึงเมื่อเราผ่านบทแล้วไปมากพอนะครับมีของแจกฟาร์มแปดสิบแล้วก็อุปกรณ์มีพอสมควรก็มาลง arena ต่อเลยนั่นเอง arena เนี่ยเป็นจุดสำคัญครับเราไม่ต้องชนะก็ได้ ขอให้ได้ทุกครั้งที่เราลงไปเนี่ยได้แต้มแรกๆมันจะมี bot เต็มไปหมดเลยครับเริ่มต้นมา bot อยู่ประมาณ ห้าหมื่น ประมาณนี้ครับประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ห้าหมื่นสามพัน แถวนี้ครับพอจะขึ้นเป็น rank ประมาณสักหกร้อยขึ้นไปเนี่ยหรือห้าร้อยครับมอนจะประมาณ เจ็ดหมื่น พันหนึ่งก็อยู่ประมาณแสนละนะประมาณแสนแสนแปดหมื่นแสนขึ้นไปนะประมาณนั้นง่ายๆว่าเราสามารถตบ bot ได้สบายเลยหรือถ้าเจอคนก็ตบได้ง่ายถ้าคุณเล่นมาแบบเร็ว speed high หน่อยนะครับเราก็เอาแต้มในหน้าเนี่ยไปทำการแลกของที่จำเป็นที่สุดครับของเริ่มต้นเลยครับอันนี้คือสูตรลับเลยก็คือถ้าใครไม่ได้เติมนะ อ่า arena นะครับแรกๆมันจะเราแลกอันนี้ใช่ไหมครับอันนี้ต้องแลกอยู่แล้ว วันที่สองวันที่สามเนี่ยมาแลกกล่องนี้ครับ ถ้าใครดวงดีนะถ้าใครดวงดีคุณอาจจะสุ่มได้ของ แอล อาร์ เลยนั่นเองของ แอล อาร์ status มันสูงมหาศาลมากครับเห็นไหมครับมันจะสุ่มสองครับอันนี้ก็คือ เอ ที เค กับเวทมนต์ พันสามร้อย กับ พันสามร้อย ตีบวกเต็มเนี่ยประมาณ สองพัน up ใส่เป็นเซตยังไม่ได้เยอะขนาดนี้เลยครับก็ถ้าได้สองอันเนี้ยก็คือไม่ว่า ยู อาร์ หรือ เอส อาร์ คุ้มสองอันเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากเสี่ยงเก็บมาสักพันหนึ่งมาซื้ออันนี้ก็ได้เอาแก้วมาใช้ก่อน ก็ไม่เป็นไรได้เหมือนกันแต่ส่วนตัวครับผมจะใช้กล่องราคามันถูกดี ลงยาวเลยครับแล้วมาแลกเจ้านี่แต่ผมต้องบอกว่าสายเติมเนี่ยอาจจะรีบหน่อยก็คือมันจะมีแพ็คที่เป็นของ แอล อาร์ เนี่ยสามารถเลือกได้เลยอันนั้นอ่ะมันก็จะโกงหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับสายฟรีอย่างเราเนี่ยใช้เวลาในการปั้นได้ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนแล้วมาดูจุดที่ห้ามทำนะครับไม่งั้น ไอ ดี คุณอาจจะพังได้เลยก็คือการอัพดาวการอัพดาวนะครับอย่าเพิ่งอัพรีบเกินไปเพราะไม่งั้นคุณจะเสียทีละแสนหนึ่งถ้าเราไม่ได้ฟาร์มเยอะจริงๆเนี่ยหรือ energy ไม่พอสายฟรียิ่งแย่นะครับอย่าหาทำในการอัพดาวถ้าเป็นตัวที่จำเป็นเป็น damage นะครับอัพได้เลย แต่ถ้าเป็นตัวละครที่เป็นพวก support debuff เนี่ย แนะนำว่าอย่าเพิ่งอัพทุกกรณีในช่วงต้นแม้ว่าสายเติมที่แบบเติมกลางๆเนี่ยก็ยังไม่แนะนำนะครับต้องเติมเยอะจริงๆทุกแพ็คอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปอันนั้นอ่ะยัดได้เลยเต็มที่นะเพราะว่ามันเสียตังค์เยอะนะครับวันแรกๆเนี่ยเราจะหาได้ประมาณล้านหนึ่งแหละโดยประมาณนะครับวันที่สองก็ สองสาม ล้านก็ว่ากันไปแต่มันใช้เยอะทุกกรณีครับไม่ว่าจะเพิ่มเลเวลหรือคุณจะปั้นตัวใหม่นะครับและจุดห้ามงานก็คือการปั้นตัวใหม่นั่นแหละคืออย่าเพิ่งรีบเกินไปเอาสี่ตัวเนี้ยให้เต็มก่อนให้ตันหนึ่งเดียวเลยครับแบบสุดเลยอะนะค่อยไปปั้นตัวที่ห้าอาจจะเป็นตัว debuff อาจจะเป็นตัว damage ตัวหนึ่งหรือเป็นตัว sup ก็ได้นะครับก็ปั้นได้เลยเหตุผลง่ายๆที่ผมพยายามไม่ให้อัพดาวเนี่ยมันใช้ตังค์เยอะเพราะไม่งั้นคุณจะควานหาทุกที่เลยเมื่อคุณแบบจะอัพตัวละครขึ้นเลเวลอะ ทำยังไงดีวะไม่มีที่อัพเลเวลเพราะว่าตังค์หมดมันใช้เยอะมากนะครับผมแต่ละหนึ่งเวลเนี่ยใช้มหาศาลจัดนะและยังไม่พอนะครับเราต้องมาอัพเกียร์ด้วยยิ่งไปสายเติมต้องอัพเกียร์หนักเหมือนกันนะครับมันต้องใช้อัพเกรดแล้วใช้ตังค์แต่ละอันเนี่ยมันก็เยอะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลย สี่พัน แล้วบางทีก็ตีไม่ค่อยติดนะครับดูนะ เห็นไหมตีไม่ค่อยติด เห็นไหมครับมันติดยากนะฮะแล้วแต่ดวงเลยบางคนเนี่ยกดไป ยี่สิบสามสิบ ครั้งอ่ะ ไม่ติดก็มีนะครับบอกให้แล้วตังค์มันจะหมดกับตรงนี้นะครับเยอะมากเลยแล้วถ้าออฟไม่สวยนี่ยิ่งแย่เลยนะฮะ <laughs> เออ เพราะบางทีเราปั้นสี่ตัวหลักเนี่ย เราก็อัพของสี่ตัวเนี้ยไปเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปทำตัวห้าที่บอกไป ไม่งั้นเปลือง จากนั้นการเก็บดาวเพื่อเอา skill ครับ ตรงนี้มีที่อัพ skill bar เลยครับทุกคน แนะนำว่าวันแรกเนี่ยจะลงได้ประมาณสองด่านแบบสามดาวเต็ม นะสามดาวเต็มก็ให้ใช้พวกพวกมิโมซ่าอะไรเงี้ยครับ มันจะลงได้ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยอาจจะลงได้แค่ดันเดียว อย่างน้อยก็ลงให้ดันหนึ่งครับ มันจะได้สิบตั๋ว เยอะมากเลยนะครับสิบตั๋ว พร้อมกับที่อัพ skill เห็นไหมครับ แล้วก็เพชรส่วนหนึ่ง พอเราทำที่ผมบอกไปทั้งหมดเนี่ย quest ไอ้พวกแม็กนาเนี่ยมันจะเสร็จอัตโนมัติเลย มันจะเสร็จแทบจะเกือบหนึ่งหน้าเต็มอะครับทุกคน ก็เรียกว่าทำก่อนหน้าเลยนะฮะ ระหว่างนั้นคุณก็มาอัพมามาเก็บของหน่อยก็ได้นะ มันจะมีที่อัพเห็นไหมครับมากมายเลย โอเค จากนี้ทุกคนน่าจะดำเนินเกมได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ แต่อย่าเพิ่งลืมจุดสุดท้ายครับ คือการเก็บอ่าของตาม map มันจะได้ quest journal นะครับ ตรงนี้มันจะมี quest ที่เราลง dungeon เนี่ยนะครับสามดันเนี่ยแต่ละดันนะ แต่ละบทเนี่ยมันจะได้แต้มนี้มาครับ เพื่อมาได้ของที่มันบอกครับว่าได้อะไร ก็ทำให้เต็มนะครับ พอเราตันห้าเนี่ย มันจะเปิดร้านค้าใหม่เข้ามาครับ ถ้าเราทำตรงนี้เสร็จนะ กดที่ร้านค้าครับ มันจะวิ่งไปที่เมือง เกมนี้จะมีเมืองเนี่ยทุกบทเลยนะฮะ มันมีเมืองแบบนี้ทุกบท ก็คือเมืองหลักนั่นเอง แต่ละเมืองก็จะมีร้านค้าตั้งอยู่ครับ มาที่ร้านค้าเมื่อเราทำแต้มหัวใจนะครับ มันจะมี quest ให้แน่นอนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น quest สัมพันธ์กับหมู่บ้านนะครับ มันจะมีเป็น quest ให้ คือเนี่ยครับ มันจะเปิดให้เราเนี่ยซื้ออุปกรณ์เขาได้ นะ จะเป็นที่อัพสาย defense หัวใจ อัพ skill สองอันนะครับ แล้วเราก็จะมีหิน craft ครับที่เอาไป craft อุปกรณ์เป็นขึ้น แอล อาร์ ได้ง่ายขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับ นี่ตรงนี้สำคัญมากทุกบทเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ แล้วต้องทำทุกบททุกคนครับ ในบทนี้ก็จะมีพวก ที่เราเตะกล่องได้ครับ เตะกล่องเก็บของได้เอ่อตังค่อนข้างเยอะนะครับ ได้เหรียญตังด้วย พร้อมกับเพชรส่วนหนึ่งครับอ่าน่าจะกล่องละสามร้อยเพชรเลยมั้งอ่ะก็จะมี quest หมู่บ้านตรงนี้นะครับ สามารถกดได้ตรงตรงขวามือคุณจะเห็นใบ cover กับสมุดนะครับ กดเข้าไปปั๊บ นี่ครับ อันนี้คือ quest หมู่บ้าน เขาก็จะให้ของของขวัญเราครับ ที่อัพต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีเลย แนะนำให้มารีบทำกันนะครับ อ่า ตรงนี้ดีได้ดีนะ ทุกบทก็จะเพิ่มรางวัลเพิ่มไปด้วยนั่นเอง โอเคครับ อันนี้ข้อมูล หนึ่งถึงสอง วันแรกนะครับส่วนวันที่ สาม สี่ ห้า เดี๋ยวผมจะทำตามมา ก็ฝากทุกคนกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะ สวัสดีครับ